สวัสดีทุกคนนะครับ ใครอยากได้สินค้าอะไรในจีนนะครับ ผมสามารถดิวให้ได้นะ ดิวชน ตรงโรงงาน
This is our Luban cabin K seventy.
เลยนะ
The length is.
นะครับ ดิวชนตรงโรงงาน
This is our Luban cabins.
แล้วก็ไปดูโรงงานนะครับ
This is our Luban cabin. New.
คุยแบบนักธุรกิจจีนนะครับ ดิวกับเจ้าของโรงงานชนตรงโรงงานอะไรพวกนี้เนี่ย ผมสามารถช่วยดิวให้ได้นะครับ สินค้าทุกตัวนะ อยู่ที่ว่าคุณสนใจ product ไหนนะฮะ ก็แจ้งผมมานะครับ ผมจะหาให้แล้วก็พาไปดิวนะครับ ก็ดิวแล้วถูกใจก็ซื้อนะครับ ไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ มันก็ได้ไปเที่ยวด้วยนะ เพราะว่าสไตล์ work and travel นี้เป็นสไตล์ที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ชอบเดินทางดูนั่นดูนี่อยู่แล้วนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็เป็นรูปแบบรีสอร์ทบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นลักษณะแคปซูลนะ ตอนนี้กำลังเป็นเรียกว่า เป็นที่นิยมในจีนนะครับ เป็นที่นิยมในจีน เขากำลังฮิตกันนะฮะ เพราะว่ามันติดตั้งง่ายก่อสร้างง่ายนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ยกมาประกอบติดตั้งเสร็จสรรพเลยนะครับ เชื่อมต่อระบบน้ำไฟก็เปิดรีสอร์ทโรงแรมได้เลยนะครับ รับรายได้ทันทีนะนะครับ ก็ตัวอย่างนี้ถ้าใครอยากไปดูโรงงานจริงๆนะครับนะดูโรงงานจริงๆ ว่าสินค้าเป็นยังไงดีไหมนะครับ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ผมพาไปชนโรงงานจริงของแท้นะครับ
This is our Luban cabin new smart toilet.
ของแท้แน่นอนนะครับ Okay, next where we go?
Lunch.
Lunch where where?
Uh, somewhere near here.
Oh, near here. Oh.
And the place we have lunch is also place can go shopping.
Oh.
And uh, after shopping here, we go across the Yangtze River, go shopping there, and then go back.
Oh. Oh, good, good. Yeah.